สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนนะครับดูรูปหล่อหลวงพ่อเขียนสำนักถ้ำขุนเณรนะครับจะสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับหรือหลายๆท่านเรียกว่ารูปหล่อหน้าลิงนะครับนะอันดับแรกนะครับเวลาเราหยิบพระขึ้นมานะครับนะให้เราดูพิมพ์พระก่อนนะครับนะเราจะสังเกตนะครับนะหูฝั่งนี้นะครับหูฝั่งขวาหลวงพ่อนะครับหรือซ้ายมือเรานะครับนะจะยกสูงกว่าหูด้านขวาครับนี่เห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหมเดี๋ยวเราสังเกตดูนี่ครับหูฝั่งนี้นะจะยกสูงกว่านะครับนะนี่ครับยกสูงกว่าหูด้านนี้แล้วตานะครับนะตาพระนะครับฝั่งซ้ายจะยกสูงกว่าฝั่งขวาครับนี่เวลาเราสังเกตจะเฉียงเฉียงลักษณะนี้ครับทั้งหูหูฝั่งซ้ายกับตาฝั่งซ้ายจะยกสูงกว่าสูงกว่าฝั่งนี้จะเตี้ยลำลงมาเหมือนเอียงคอนะครับเวลาสังเกตดูเนี่ยครับเนี่ยมันเอียงตามไม้จิ้มฟันผมแบบนี้เลยนะครับนะเนี่ยนะครับนะสังเกตดูนี่ครับดูหูฝั่งนี้นะครับจะยกสูงตาฝั่งนี้ก็ยกสูงตรงนี้ตาเขาจะตกนะครับนะแขนข้างนี้นะครับจะล่ำสันมากๆครับนี่ฝั่งนี้ครับจะล่ำสันแล้วนะครับแขนฝั่งนี้นะครับท่านจะย้อยลงมาแล้วก็ลักษณะเหมือนแบมือครับนะฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกำปั้นนะครับนะกำปั้นมีกล้ามมีความอ้วนล่ำนะครับนะฝั่งนี้จะเป็นแบบมือแบแบเล็กๆนะครับนะแล้วสังเกตนะครับบริเวณเข่าครับเข่าฝั่งขวาหลวงพ่อนะครับหรือซ้ายมือเราจะอ้วนอวบหนาล่ำสันแต่ฝั่งนี้นะครับจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่บางทีจะติดตื้นบ้างหรือว่านะครับหล่อแทบไม่ติดเลยครับนะนะครับฐานนะครับจะหนามากครับนะครับนะบางอันก็อาจจะบางไม่เสมอกันก็อยู่ที่การหล่ออีกทีนะครับนะแล้วลักษณะผิวพรรณพระนะครับนะเป็นเนื่องจากเป็นพระหล่อแบบเทช่อแล้วก็ตัดนะครับนะสังเกตนะครับเนื้อพระหล่อรอยเดือดของเนื้อโลหะครับเนี่ยเป็นรอยบุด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 เป็นรอยหลุมนะครับรอยเละซึ่งเกิดจากการหล่อครับเนี่ยเนี่ยหล่อสมัยโบราณเห็นไหมครับความหล่อแบบชาวบ้านนะครับนะเราจะเห็นพวกรอยหลุมพวกนี้ครับนะตามซอกพวกนี้ครับคราบพวกนี้ครับคราบธรรมชาติความเก่าของพระนี่ครับตามซอกซึ่งไม่โดนการสัมผัสพวกนี้ครับเนื้อตามซอกพวกนี้จะเป็นคราบดำๆนะครับซึ่งมีสีที่เข้มมากครับนะนี่ครับซูมให้ดูนี่ครับสังเกตดูตามซอกเนี่ยมีขี้เบ้าบ้างนะครับนะบางทีก็สังเกตเราจะเห็นเม็ดดำๆตามซอกนะครับพวกในซอกนี้ครับจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนขี้ไคลเหมือนคราบคราบความเก่าของพระนะครับนะธรรมชาตินะครับจะมีความเก่าของพระในตัวนะครับนะพื้นผิวจะมีรอยลักษณะเป็นหลุมเป็นขุมพวกนี้ครับรอยการหล่อไม่ติดเต็มบ้างนะครับบางทีธรรมชาติพระหล่อแบบโบราณครับเนี่ยเป็นหลุมเนี่ยพวกนี้เนื้อหล่อไม่ประสานกันบ้างเนี่ยธรรมชาติอย่างเงี้ยจะทำให้เราพิจารณาพระค่อนข้างที่จะง่ายครับนะนี่ครับนะครับส่วนจมูกโด่งที่สุดพระองค์นี้อาจจะผ่านการห้อยใช้มาจมูกอาจจะมีการเปิดครับเราจะเห็นเนื้อเป็นเนื้อโลหะผสมของพระนะครับนะออกวันนะเหลืองอมเขียวเขียวนิดๆครับนะครับนะเวลาเราพลิกด้านหลังมาครับเราจะเห็นนะครับนี่ครับเราจะเห็นขีดนะครับขีดเหมือนเส้นลักษณะจีวรครับสามขีดตรงบริเวณด้านหลังนี่ครับจะอูมสันตั้งขึ้นมาเลยนะครับนะเนี่ยอูมสันตั้งขึ้นมาเนี่ยครับนะเป็นสันหนาๆขึ้นมาเลยเห็นไหมครับสันหนาๆตรงจีวรที่พาดด้านหลังตรงนี้ครับเนี่ยท่านจะอ้วนล่ำอ้วนล่ำมากๆครับดูเป็นเหมือนเส้นใหญ่เลยครับนะนึกถึงนะครับเนื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่นะครับดูอ้วนล่ำนะครับดูครับพอเอียงดูนะครับดูจะตั้งเป็น สันปลิงเลยครับเหมือนตัวปลิงนะที่เกาะบนเกาะบนบริเวณพระเลยดูนะครับนะดูจีวรครับด้านหลังจะเป็นสันเป็นแท่งเลยครับนะนี่ครับดูเป็นสันขึ้นมาเลยครับนะเป็นเหลี่ยมสันขึ้นมาหนาๆครับฝั่งซ้ายก็จะมีนะครับเป็นขีดเหมือนจีวรหนึ่งขีดสองขีดแล้วมีขีดแนวตั้งนะครับแบบนี้หนึ่งขีดเนี่ยครับเห็นไหม หนึ่งขีดครับฐานด้านล่างก็จะมีความหนาครับนะรอยช่อเราตรงนี้เลี่ยมมานะครับนะเดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างครับนี่ต้องขออนุญาตของเป็นพระของพี่แบงค์อุตรดิตถ์นะครับนะกราบขออภัยนะครับนี่ขออนุญาตใช้นะครับนะใต้ฐานนะครับจะเป็นลักษณะรอยช่อนะครับเนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นรอยช่อช่อเป็นเดือยออกมาครับนะ นี่ครับเป็นเดือยออกมาจากใต้ฐานนะครับนะเวลาหล่อช่อมาจากนั้นช่างก็จะทำการตัดช่อแล้วจะแต่งตะไบตรงบริเวณช่อนะครับแต่ว่าพระนะครับองค์ขนาดเขาเล็กนะครับเขาจะแต่งช่อแล้วมันเหมือนตะไบมันยาวนะครับพอมันยาวปุ๊บมันก็ไปคูดขอบด้านข้างเลยครับนะเนี่ยคูดขอบด้านข้างขอบด้านข้างก็จะมีรอยตะไบไปด้วยครับตรงกลางก็จะเป็นตรงรอยตะไบตรงช่อแล้วจะมีขุมนี่ครับขุมนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวช่อนะครับนะขุมนี่จะเป็นขุมตามธรรมชาติรอยหล่อนะครับนะโดยเทช่อออกมาครับมีการแต่งตะไบเห็นไหมรอยตะไบนี่รอยช่อเนี่ยดูเลยพระนะครับหล่อมาเป็นช่อนะครับนะถ้าจินตนาการไม่ออกรอยช่อก็จะเป็นอย่างนี้สมมติไม้จิ้มฟันนี่เป็นคือก้านช่อเวลาหล่อเนี่ยก็จะเป็นก้านช่อหล่อเวลาหล่อมาเขาก็จะตัดก้านออกหรือว่าใช้เลื่อยนะครับเลื่อยก้านออกปุ๊บมันก็จะมีเดือยพอเลื่อยออกปุ๊บปุ๊บมันก็จะมีเดือยเล็กๆออกมาหน่อยครับเขาก็ต้องตะไบเก็บงานใต้ฐานครับนี่เรายังเห็นรอยตะไบอยู่เลยนะเนี่ยนี่เห็นไหมไหมรอยตะไบใต้ฐานครับนี่เห็นไหมนี่ครับรอยตะไบใต้ฐานครับนี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับรอยตะไบใต้ฐานครับ ธรรมชาตินะครับรอยเดือดครับดูเห็นไหมรอยเดือดธรรมชาติการเดือดด้านหลังครับดูไหมการเดือดผิวพระดูให้ล่ำสันจำพิมพ์ให้แม่นๆลูกค้านะครับนะเนี่ยรอยเดือดรอยคุ้มรอยจุดๆๆนะการหล่อซึ่งหล่องานหล่อแบบโบราณนะครับนะจะไม่เหมือนหล่อฉีดเหมือนปัจจุบันนะครับนะจำพิมพ์ให้แม่นๆดูฟอร์มให้ล่ำๆดูวรรณะเก่าๆสีเหลืองอมเขียวแบบนี้ครับธรรมชาติให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับนะเสริมท้ายคลิปอีกนิดนะครับนะเราสังเกตดูนะครับจะมีเหมือนพายเงินนะครับเห็นไหม เป็นพายเงินธรรมชาติของพระหล่อนะครับซึ่งขึ้นตามผิวพระครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมบริเวณด้านหลังตรงนี้ครับเนี่ยจะเป็นพวกคราบพายเงินครับนะครับนะที่ขึ้นธรรมชาติครับดูเนี่ยคราบพายเงินครับถ้าใครไปเจอนะครับพายเงินออกเทาๆนี้นะครับนะจะเป็นพระหล่อที่ดูง่ายมากๆครับนี่เนี่ยเราจะเห็นนะครับนี่นะครับองค์นี้จะขึ้นเยอะตรงบริเวณด้านหลังพระครับเนี่ยโดยเฉพาะศีรษะหลวงพ่อตรงนี้ช่วงนี้จะเยอะมากๆครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูพายเงินจะเป็นแบบแผ่นหนาๆเลยนะครับนะเนี่ยเห็นไหมครับจำลักษณะแผ่นพายเงินนะครับนี่ นี่ ครับเห็นไหมพายเงินนะครับนะนะครับนะนี่ครับนี่ครับดูครับแผ่นพายเงินนะครับ ที่ขึ้นตรงลักษณะนะครับนี่ครับศีรษะ นี่ครับดูพายเงินนะครับ ที่เกิดจากการหล่อครับตรงนี้ครับ ลักษณะพายเงินนี้ถ้ามีนะครับ สามารถให้เราพิจารณาง่าย จะออกเป็นแบบเงินเทาๆนะครับ ออกเงินบอลๆนะครับนะเนี่ยสีบอลๆเงินนะครับนะเนี่ยออกเทาๆนะครับนะเป็นแผ่นๆนะครับนะตรงนี้ครับธรรมชาติพายเงินจะทำให้เราพิจารณาง่ายนะครับนะสวยๆองค์หนึ่งเฉพาะพระก็อยู่ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทครับนะครับนะท่านไหนมีนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับนะนะครับส่งรูปภาพมาขายได้นะครับ พิมพ์ไลน์แอดนะครับนะนะ at sign นำหน้าตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เลขสามตัวตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวครับนะนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ